เช้าที่คลองโคนวันนี้บรรยากาศดีมากๆครับ ผมและเคเคจะไปทำกิจกรรมงมหอยแครงกัน ซึ่งถือเป็นอาชีพและวิถีชีวิตที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่นี่ ตลอดทางที่ล่องเรือนะครับ เราจะได้เห็นคุณลุงคุณน้าหาหอยหาปลากัน เห็นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นชีวิตที่เรียบง่าย แต่ดูมีความสุขมากๆ ล่องเรือถัดมาไม่ไกล ก็เจอกับฝูงลิงแสมที่ออกมาหาอาหารกันที่บริเวณริมป่าชายเลน เพราะตอนนี้เป็นช่วงที่น้ำลงนะครับ เอาละตอนนี้ถึงบริเวณที่เราจะหาหอยแครงกันแล้ว ภารกิจหาหอยแครงไปฝากมามี่ เริ่มขึ้นณบัดนาว ความสนุกสนานจะเริ่มต้นขึ้นจากนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ลงจากเรือเรียบร้อย คิดเคสพร้อมแล้วครับที่จะไปหาหอยแครงนะครับ ภารกิจของเราหาหอยแครงไปฝากมามี่ ไม่มีอะไร ตกใจเหรอ โอ้ทุลักทุเลครับผม มันเป็นวิถีชีวิตนะครับเขาหากันแบบนี้วิธีการก็คือ นั่งแล้วสไลด์แต่อันนี้เหมือนซามูไรพ่อลูกอ่อนเลย มีลูกแฝดตามไปหาหอยด้วย เอ๊บนี่นั่งยันอย่างนี้แล้วก็สไลด์ไป นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอ้เต็มเหม่งแต่นี้เลยอะคิด โอ้โหเต็ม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 เลยลูกขาเต็มหน้าคุณพ่อเลยค่ะดูดูเอาแหมหัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยอ่ะนานๆทีจะได้เล่นโคลนได้เลอะเปื้อนกันเต็มที่แบบนี้สนุกสนานกันใหญ่เลยครับ บางทีการที่เราเลี้ยงลูกเราก็ต้องให้เขาได้ซึมซับและได้สัมผัสกับสิ่งรอบข้างสิ่งที่อยู่ตรงหน้าด้วยตัวเองนะครับ เขาจะได้เรียนรู้และรู้จักการป้องกันตัวเองครับสำหรับคนเป็นพ่อเห็นลูกๆมีความสุขผมก็ดีใจและก็สุขใจไปด้วยนะครับเอาเลยลูกเต็มที่ไปเลยเดี๋ยวบิ๊กแดดดี้จะสไลด์กระดานเลนให้เอง สำหรับการสไลด์กระดานเลนเก็บหอยนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยู่ในการท่องเที่ยวของเรา ชาวบ้านที่นี่นะครับ เขาจะเก็บกันในช่วงน้ำลง ซึ่งก็แล้วแต่ช่วงเวลา อย่างเช่น ที่เรามาเก็บกันในวันนี้ น้ำจะลงในตอนเช้า แต่ก็มีบางวันนะครับ ที่น้ำลงในตอนเย็น ก็ต้องทำกิจกรรมในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไปนั่นเองครับ เจอแล้ว ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม นี่ หอยแครง เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห mission complete ครับผมอุ้ย โอ้โห หอยแครง เคสขา นี่ไง หอยแครงที่เรากินกันเมื่อวานน่ะ ลูก แบ่งคิดดูด้วย เนี่ยจะเก็บไปฝากมามิ เจอแล้ว แต่ตัวเดียวกินพอไหมคะ
ไม่
<laughs> เอากี่ตัว เอากี่ตัวว่ามา ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าให้หายนะ ตัวเดียวนี่ก็หายาก